สวัสดีค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้ะ พรุ่งนี้เช้านะคะ 2 โมงออกจากบ้านค่ะ ออกสายหน่อยพรุ่งนี้ ขายคนละจุด คนละซอย สวยงามมาก แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบ อันนี้ส้มน้ำตาลนะคะ ส้มน้ำตาล มีทั้งปีเลยส้มปีนี้ มีหลายอะไรอย่างจ้ะ พรุ่งนี้เช้าออกขายแล้วค่ะ 2 โมงเช้านะคะ 2 โมงเช้า อันนี้คือเห็ดนะคะ นี่เห็ด มีมะขามป้อมด้วยค่ะ ข้างล่างค่ะ มะขามป้อม เคยกินไหม คนไทยเคยกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คนอีสานกินเป็น เดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ก่อนนะคะ มะระนกมะระใหญ่ บวบ นี่มะม่วงเปรี้ยวนะคะ มะม่วงเปรี้ยวจ้ะ แก้วขมิ้นเหลืองอ่อน อร่อยอร่อย ข้างบนก็เป็นแตงไทยอ่อนนะคะ แตงไทยอ่อน มีมันฝรั่ง มีฟักทอง มีมันไข่นะคะ มีหลายอันหลายอย่าง รถพุ่มพวงเป็นอย่างนี้แหละค่ะ